ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับการพูดถึง PillarChase2 นะครับก็ตอนนี้นะครับตัวเกมนะครับกลับมาเปิดอีกแล้วนะแต่ว่า ก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นการเปิดที่ดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ มี monster ค่อนข้างจะหลายตัวนะครับที่หายไปจากเกมนะครับ ก็วันนี้นะผมจะมาพูดถึงข่าวสารอะไรต่างๆนะครับของตัวเกมนะครับว่า ทำไม monster ถึงหายไปหรือว่าเกิดอะไรขึ้นและอนาคตของเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังนะ โอเคก็มาพูดถึงเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องของการหายไปของพวก monster นะครับ ถ้าถามว่า monster ในเกม PillarChase2 หายไปไหนนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ว่าทำไมเกมถึงปิดนะครับไอคลิปนั้นนะครับ ก็คือ โดนปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะครับคือมันไม่ได้มีใครมาฟ้องหรืออะไรนะแต่ว่า ผมเคยพูดไปแล้วนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมเปลี่ยนนินจากับทางทีมงานเนี่ยเขาถึงเอาตัดสินใจเอา monster ออกนะครับ นะครับก็ลองไปฟังจากคลิปนั้นได้นะครับมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัว PCX อะไรต่างๆนานานะครับ ทำให้ตัวละครตัวอื่นนะครับที่มีเข้าข่ายว่าจะมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะครับก็ถูกนำออกไปด้วยนะครับ อันนี้นะคือมันถูกนำออกไปแต่ว่าไม่ได้ถูกนำออกไปแบบถาวรนะคือมันถูกนำออกไปแบบเหมือนพิจารณาว่าแบบควรจะให้ตัวอยู่ต่อในเกมไหมนะครับก็คือ ในตอนนี้นะครับจากข้อความที่เราเห็นใน Discord นะก็คือทางเบนจาเขาบอกว่า ตอนนี้นะครับ monster ที่ถูกนำออกไปเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาว่าจะให้มันอยู่ต่อในเกมต่อไหมนะครับถ้าเกิดว่า monster ตัวนั้นนะครับปลอดภัย 100% นะครับก็คืออยู่ต่อในเกมได้นะครับเขาก็จะเอากลับเข้ามาในเกมนะครับแล้วก็ข้อมูลทุกอย่างนะก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะเช่นแบบเล่นไปเวลเท่าไหร่แล้ว หรือว่ามี skin อะไรบ้างนะก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะสำหรับพวก monster ที่ถูกนำออกไปนะครับที่ถูกพิจารณาให้นำกลับเข้ามาได้นะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่า monster ตัวไหนนะครับที่ถูกพิจารณาแล้วว่าไม่ควรนำเอาเข้ามาในเกมนะเพราะอาจจะเกิดปัญหาด้านลิขสิทธิ์ได้หรือว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ไม่อนุญาต ก็จะทำการเอาตัวนั้นออกไปถาวรเลยนะครับแล้วก็ทำการ refund เงินให้กับผู้ที่ซื้ออะไรต่างๆนานาไปสำหรับตัวละครตัวนั้นนะครับก็ ทำให้สถานการณ์ในตอนนี้นะครับมันกลายเป็นการว่า เราได้แต่สวดมนต์ภาวนานะครับให้เหล่าตัวละคร main ของเรานะครับไม่หายไปนะครับ ใครเป็น main พวกตัวละครที่หายไปเนี่ยคุณต้องระวังให้ดีนะเว้ยแบบภาวนาเลยแบบอย่าเอาออกไปนะ ก็ตัวละครที่ถูกนำออกไปนะครับตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับก็จะมี Baldi นะครับ EXE Springtrap Vita Mimic PCX แล้วก็ The Striken นะครับไอ้พวกตัวละคร6ตัวนี้นะครับคือตัวละครที่ถูกนำออกจากเกมไปณปัจจุบันตอนนี้นะครับทีนี้ก็เหล่าเมนตัวละคร6ตัวนี้นะครับก็ มาภาวนากันหวังว่ามันจะไม่หายไปแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค ส่วนผมก็เล่น Springtrap เวล100แล้วก็ อย่านะ <laughs> อย่านะ ขอร้องละ มึง ถ้าสมมติว่า Springtrap หายไปจริงเนี่ยคือกู แล้วก็อย่างต่อมานะครับก็คือ เรื่องของ หนึ่งใน developer ของเกม PillarChase2 ที่เขา ออกจากการพัฒนาตัวเกมไปนะครับ ถ้าถามว่าใครออกไปนะครับ คนนั้นนะเขามีชื่อว่าทรอนัสครับ ทรอนัสเนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่ เป็นคนที่แบบออกไอเดีย monster หลายๆตัว แล้วก็เป็นคนปั้นโมเดล monster หลายๆตัวนะครับ ซึ่ง monster ที่จะมาในอนาคตนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็คือตัวของ Shadowborn นะครับ กับ The Founder นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมพูดแบบนี้ก็ ทุกคนพอเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ใช่ครับไอตัวละครพวกนี้นะครับจะไม่ถูกนำเข้ามาในเกมแล้วนะ เพราะว่าทรอนัสนะครับเขาตัดสินใจที่จะออกจากการพัฒนาเกม PillarChase2 นะครับ ก็คือเขาไม่ได้โดนไล่ออกเลยเขาตัดสินใจลาออกเองเลยนะครับ ถ้าถามว่าแล้วเพราะอะไรเขาถึงเลือกที่จะออกจากเกมนะครับ อันนี้ผมไปเห็นมานะครับ อย่าเชื่อผมมาก ผมแค่ไปเห็นมานะครับ มันเป็นข่าวลือประมาณแบบทรอนัสเนี่ยนะครับเขาไป เดทกับ ผู้เยาว์นะครับ เอาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ทรอนัสนะครับมีการโกหกเรื่องอายุของตัวเองนะครับว่าอายุ 17 ปี แต่จริงๆแล้วเขาอายุแค่ 16 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ผมขอย้ำนะครับว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยนะผมแค่ไปเห็นมา ผมไม่ได้เชื่อด้วยซ้ำนะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า แค่เอามาพูดให้ฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดนะก็ช่วยแก้ไขให้ผมด้วยนะ แล้วก็ด้วยเหตุนี้นะครับ มันเลยเหมือนกลายเป็นว่า คุณทรอนัสเนี่ยเขาสำนึกผิดมั้ง หรือก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไรนะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะลาออกจากเกมไปนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้เราพลาดตัวละครอย่าง Shadowborn The Founder แล้วก็ skin พวกนี้นะครับ ก็คือภาพพวกนี้ที่ผมโชว์มาให้ดูเนี่ย พวกนี้จะไม่ถูกนำเข้ามาในเกมแล้วนะ เพราะว่า นั่นแหละนะครับทรอนัสเขาออกไปแล้วนะครับ โอ้ แย่จริงๆ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายของคลิปนี้นะก็คือผมจะมาพูดถึงอนาคตของตัวเกมนะว่าในอนาคตนะมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับเรนจาเขากำลังจะทำการ rework เกมแบบใหม่หมดเลยนะครับ คือแบบ เปลี่ยน gameplay แทบจะทั้งหมดเลยครับ ก็คือ ตามที่เห็นในภาพมันก็คือมันจะมีระบบผู้รอดชีวิตนะครับสามารถหลบหนีได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีSurvival นะครับก็คือมีตาย Escape แล้วก็ Survival นะครับสามอย่างนะครับของผู้รอดชีวิต ซึ่งถ้าให้ผมเดานะครับก็คือมันจะผู้รอดชีวิตนะครับสามารถทำ quest รวมกับผู้คนอื่นได้นะครับ แล้วก็เมื่อทำ quest เสร็จแล้วนะจะสามารถหลบหนีทางประตูอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับอีกวิธีการเอาชีวิตรอดก็คือการ อยู่จนกว่าเวลาจะหมดนะครับ แล้วก็จะกลายเป็น survive นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าทำภารกิจเสร็จจะเป็นการ escape แต่ถ้าเกิดว่าอยู่จนเวลาหมดจะเป็น survive นะครับ แล้วก็มีการโดนฆ่าก็โดนฆ่าแล้วไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ แล้วก็ ในอนาคตก็จะมีพวกแบบของเพิ่มเติมอะไรเข้ามานะไอเทมเพิ่มเติมเช่นอันนี้ก็จะมีตะเกียงนะครับ แล้วก็จะมีบ็อกซี่โคล่านะครับรวมถึงนะครับจะมีพวกการ rework พวกล็อบบี้ใหม่ด้วยนะครับ นะ แล้วก็จะมีแผ่นไม้พับด้วยนะครับ แม่ง Dead by Daylight ผมว่านะครับแต่ว่าทางทีมพัฒนาครับเขาได้บอกนะว่ามันจะไม่เหมือน Dead by Daylight นะครับมันจะเหมือนเกมศุกร์13มากกว่านะครับรู้จักป่ะนะครับเกม Friday the 13 นะครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็อาจจะจริงนะเพราะว่ามันมีระบบทั้งแบบซ่อนตัวจนรอดหรือว่าจะหนีได้นะครับด้วยการทำภารกิจนะครับซึ่งแต่ละด่านเนี่ยภารกิจก็คงจะแตกต่างกันนะเท่าที่ผมรู้สึกนะ ก็ทั้งหมดก็คงมีแค่นี้นะผมก็ไม่รู้แล้วจะพูดถึงยังไงต่อนะครับ ก็หวังว่าตัวเกมนะครับจะสามารถ นำ monster กลับมาได้หมดนะครับ ก็หวังไว้อย่างยิ่งนะครับว่า ไม่รู้ดิผมคิดไม่ออกกับอนาคตเกมนี้แล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะ แต่ส่วนหนึ่งผมก็เคารพเบนนินจานะเพราะว่าแบบ คือเขาก็ถึงขั้นยอมเอาตัวละครออกแล้วก็พยายามแก้ปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะครับ อาจจะว่าส่วนหนึ่งแกก็เคยเกมเก่าแกครับอย่างไอเกมไคจูนะมันเคยโดน copyright strike ตายห่าหมดทั้งเกมนะครับทำให้แกอาจจะเป็นแบบเกิดอาการระแวงครับก็เลยแบบ ทำอย่างนี้นะครับแต่โดยส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ถูกแล้วนะครับ ถ้าสมมติด้วยการที่ว่าเราเห็นว่าแบบมันมีการ collab ทั้ง ROO นี้ทั้งแบบไอ้ Playtime with Kelsey ที่แบบยังไม่มาสักทีหรือแม้แต่ ตัวของ ไอ้ตัว Tricky นะที่ทางเจ้าของตัวละคร Tricky เขาอนุญาตให้เอาเข้ามาในเกมได้นะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่า PillarChase2 นะครับสามารถทำให้ตัวเกมเป็นเกมแบบถูกลิขสิทธิ์ 100% ได้เนี่ยอันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะก็คือแบบ ขออนุญาตมาทุกอย่างแล้วนะครับได้รับอนุญาตหมดแล้วนะผมก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน
Cállate vieja culia, muérete luego.